แต่ไอ้ที่รู้นี่ มีน้อยอ่ะผมว่ารู้แล้วเข้าข้างอ่ะมีน้อย
คือคนที่รู้ส่วนใหญ่รู้จริง ๆ ก็คือกลุ่มผู้ที่มาชุมนุมส่วนมากเลยไหมคะ อาจารย์คิดว่าอย่างนั้นไหมคะ
ผู้มาชุมนุมเดี๋ยวนี้รู้ขึ้นเยอะแล้ว
ค่ะ
แล้วคนที่เปลี่ยนทัศนคติ มาเข้าใจนี่เยอะมากเลยนะ
ค่ะ
แล้วเขาไม่ยอมที่จะ คือหมายความว่ามีอารมณ์มากกว่าคนที่เป็นอยู่ฝ่ายปฏิรูปด้วยซ้ำไป คือคนปฏิรูปนี่มีอารมณ์อยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
ว่า ทำไมรัฐบาลทำอย่างนั้นไม่ชอบใจรัฐบาลที่รัฐบาลเข้ามาบริหารประเทศแบบคดโกงอย่างเงี้ย ไอ้คนอีกฝ่ายนึงพอรู้ขึ้นมาปั๊บเนี่ยโอ้โหเขาเสียใจอ่ะเสียใจยิ่งกว่าคนที่รู้ก่อนเพราะว่าเขาถูกหลอกเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
แต่ไอ้คนฝั่งนี้เนี่ยมันไม่ได้ถูกหลอกเพราะเขารู้มาแต่ต้นไงอันนี้อันนี้เป็นความรู้สึกถ้าเป็นเราเราก็โอ้โหหลอกกูขนาดนี้เชียวเหรอนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ผมพอพูดถึงเรื่องการเลือกตั้งเนี่ยนะครับ
ค่ะ
วันที่สองโยงมาเรื่องของ เอ่อว่าเราจะเลื่อนหรือไม่เลื่อน ก็ คณะกรรมการเลือกตั้งนะครับเห็นอยู่แล้วนะครับว่า อะไรมันจะเกิดขึ้นสิ่งที่ผมเห็นว่ามันจะเกิดขึ้นและเราคุยกันนะ
ค่ะ
ว่า หนึ่งความวุ่นวายเนี่ยต้องมีแน่นอนแม้แต่สมัครการเลือกตั้งก็ยังวุ่นวายและเลือกตั้งเนี่ยแล้วจะคุมกันยังไงมันวุ่นวายแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
เมื่อเกิดความวุ่นวายเนี่ย คณะกรรมการเลือกตั้งไม่ได้พิจารณาไม่ได้ห่วงใยในเรื่องนี้เลยเหรอใช่ไหมที่จะเดินหน้าเพื่อการเลือกตั้งเนี่ยนะผมผมไม่เข้าใจเขานะเรื่องนี้ว่าเขาไม่ห่วงถึงความวุ่นวายและอีกอันหนึ่งครับมัน
ค่ะ ค่ะ
ต้องได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะในห้าร้อยต้องได้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้ว ขาดไปยี่สิบห้าขึ้นไปนะก็มีตอนนี้ มียี่สิบแปดใช่ไหม
ค่ะ
ยี่สิบแปดเขตเนี่ยไม่มีผู้ลงสมัครรับเลือกตั้ง
ค่ะ
และอีกยี่สิบสองเขตเนี่ยมีเลือกตั้งเพียงมีลงเลือกตั้งเพียงพรรคเดียว
ค่ะ
ต้องแข่งขันกับตัวเองต้องได้
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของผู้มีสิทธิ์มาเลือกตั้ง
ค่ะ
ใช่ไหมและอย่างนี้เนี่ย แล้วเลือกตั้งเสร็จแล้วเนี่ยเขาได้อะไรเขาทำอะไรได้ไหม ก็เดินหน้าต่อไม่ได้
ค่ะ
ก็คณะกรรมการห้าท่านนี้รู้อยู่นะรู้อยู่นะผมว่ารู้อยู่แก่ใจแหละ แต่ว่าอาจจะต้องมีอะไรมากดทับในจิตใจหรือมีอะไรที่มันเป็นแรงจูงใจให้เขาเนี่ย
ยังเดินหน้า
ยังเดินหน้า
ที่จะจัดการเลือกตั้ง
มันต้องมีอะไรที่มันไม่ชอบทำแหละที่มันไม่ไม่ชอบมาพากลแล้วผมว่า
ค่ะ
ยังจะเดินหน้าเนี่ย
อาจารย์สังเกตไหมคะว่าการรับสมัครการเลือกตั้งส่วนใหญ่ที่มีปัญหาอยู่นะตอนนี้จะเป็นในส่วนของต่างจังหวัดซะส่วนใหญ่ แต่ในกรุงเทพเนี่ยยังไม่ค่อยมีประชาชนที่ไปต่อต้านหรือว่าไม่ให้ลงรับสมัครเลือกตั้ง
มันก็ต้องไปดูกันวันที่เลือกตั้ง ว่าประชาชนเขาจะติดตัดสินใจไง
ค่ะ
คนกรุงเทพเนี่ยเขาคงจะใช้ ไอ้การเลือกตั้งเป็นตัวชี้วัดอะ
ค่ะ
แต่คนต่างจังหวัดเนี่ยเขา
คือไม่ยอมให้เกิดขึ้นเลยแม้แต่การรับสมัคร
เขาเขาถ้าเกิดขึ้นมาคือถ้าเกิดขึ้นมาแล้วมันก็ต่อเนื่องไปเรื่อยๆในต่างจังหวัดมันเอาไม่อยู่เอามันไปไปถึงวันที่สองมีการเลือกตั้งจนได้อะ
ค่ะ ค่ะ
แต่ในกรุงเทพเนี่ยเขาตัดสินใจของเขาไม่เป็นไรมึงก็สมัครเขาสมัครไปแต่ว่าเดี๋ยวไว้ชี้กันตอนวันเลือกตั้งผมคิดอย่างนี้นะผมคิดอย่างแล้วเราก็คิดกันอย่างนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ที่สำคัญก็คือว่าเมื่อมันเดินหน้าไม่ได้เนี่ยงบประมาณตั้ง สามพันแปดร้อย ล้านเนี่ยนะครับที่นำมาใช้เนี่ย
ค่ะ
ผมว่านำเงินส่วนนี้ไป ใช้เรื่องหนี้จำนำให้ชาวนาก่อนดีกว่าตอนนี้เขาเดือดร้อนมากนะ
ค่ะ
มันเสียงบประมาณเปล่าๆผมผมคิดอย่างนี้นะประชาชนเขาคิดอย่างนี้เขาบอกว่า ถ้ามีใครถ้ามีนักกฎหมายที่เก่งๆนะลองพิจารณาในเรื่องนี้ดูที่ ไปฟ้องไว้ล่วงหน้านะหรือร้องเรียนต่อองค์กรที่เกี่ยวข้องกับการที่จะ พิจารณาในเรื่องการไม่ชอบมาพากลความผิดของกกต.ใน ในวันข้างหน้าที่เมื่อถ้าผ่านการเลือกตั้ง เดินหน้าไปเลือกตั้งและเลือกตั้งเสร็จสามารถจะฟ้องได้ไหมเรียกค่าเสียหายได้ไหม
ค่ะ
ที่นำเงินของประชาชนไปใช้โดยที่รู้อยู่แล้วว่ามันเดินหน้าไม่ได้
ค่ะ
ผมคิดว่าน่ามากๆเลยนะน่าที่จะ ทางเวทีนะทางเวทีของปปปสนะ
ค่ะ
ผมคิดว่ามีนักกฎหมายเลยพิจารณาเรื่องนี้ดู ผมว่าฟ้องไว้ก่อนเดี๋ยวพอถึงเวลาตอนนั้นถ้าเราไปฟ้องเขาจะอ้างว่าเขามีหน้าที่เดินหน้า เราบอกเราทักท้วงแล้วทั้งที่ทักท้วงแล้วชี้ให้เขาเห็นว่ามันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แล้วเกิดขึ้นจริงนี่ดูที่ว่าเขาจะแก้ตัวยังไงนะครับ ผมว่าที่เขาเดินหน้านะที่เขาคิดกันนะที่พวกผมคิดกันนี่นะ
ค่ะ
มีบางรายการพูดไปบ้างแล้วนะครับ ว่า สงสัย ว่าเขาจะ พิสูจน์ตัวเขาไงเป็นการฟอกไง
ค่ะ
มันเป็นผงซักฟอกชั้นดีเลยเนี่ยเพื่อจะฟอกนำ ตัวเลขที่มีประชาชนไปเลือกตั้งเนี่ย มาอ้างว่าเนี่ยประชาชนของเขา สิบห้าล้านยี่สิบล้านหรืออะไรก็แล้วแต่สิบกี่ล้านก็แล้วยังเห็นด้วยกับเขายังเลือกเขามาเลย จะได้ผลไม่ได้ผลจะเดินหน้าได้ไม่ได้แต่ตัวนี้เป็นตัวที่เขาหวังผลมากผมคิดว่านะ
ค่ะ
แล้วก็พวกผมก็สนทนากันว่า มันน่าจะเป็นการฟอก ฟอกพรรคเพื่อไทยอ่ะเขาพูดกันอย่างนี้เลยนะเพื่อไทยเขาก็ฉลาดอ่ะเขาต้องการฟอกเลย เดินหน้าได้ไม่ได้ไม่รู้ฟอกแล้วที่เขามั่นใจก็คือว่า กลไก ของรัฐยังเป็นของเขาอยู่ กกต.เขา ผมคิดว่า เขาจะใช้ส่วนใหญ่ต่างๆจังหวัดนี่ข้าอดีตข้าราชการอะไรพวกนี้ เขาน่าจะคุมกลไกนี้ได้ แล้วเขาก็สามารถที่จะบล็อก คะแนนได้ แล้วเขาลงทุน อีกสักหน่อยหนึ่ง มันคุ้มค่านะ แล้วฟอกแล้วมันจะสะอาดไม่สะอาดก็แล้วแต่แต่ว่าเขาก็จะมาอวดอ้างว่าประชาชนเอาเขานี่ผมผมเข้าใจนะแล้วแล้วแล้วในวงสนทนาเข้าใจว่าอย่างนี้นะ
ก็ ค่ะ ก็แสดงว่าทางรัฐบาลยังคงมั่นใจว่าเสียงส่วนใหญ่ของของภาคทางฝั่งรัฐบาลก็ยังคงเป็นประชาชนในส่วนของต่างจังหวัดอยู่
เขาก็คงมั่นใจของเขาแล้วเขาจะอยากให้เดินหน้าถึงจะไม่ไม่เลือกนายกไม่ได้สภาเดินหน้าไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เขาก็ หวังผลในเรื่องงานฟอกตัวเนี่ยได้สูงนะใครเขาถ้าเขาฟอกได้นี่เขาเขาอ้างทั้งวันเนี่ยเขาก็เป็นท่องเป็นคาถาอีกแล้วใช่ไหมเหมือนคาถาสามสิบบาทรักษาทุกโรคเห็นไหมประชาชนเลือกมั้งไหมเห็นไหมเข้าใจงบประมาณของทางราชการงบประมาณภาษีชาวบ้านเนี่ยไปฟอกตัวเองอีกแล้ว
ค่ะ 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 ค่ะ
มันก็ไม่ถูกอะอย่างนี้ไม่ถูกกกตน่ะ ผมว่า ผมก็จบกฎหมายนะแต่ว่าผมไม่ได้นักกฎหมายเพราะผมไม่ได้นำกฎหมายมาใช้
ค่ะ ค่ะ
ในการประกอบอาชีพเนี่ยผมว่าท่านสั้นเสียงแล้วย่าง ขาหนึ่งนะท่านอยู่ในใน ในคุกอะ ผมคิดเนี่ยผมผมไม่ได้เป็นศาลแล้วมาตัดสินนะแต่ว่าผมคิดในแนวคิดผมเนี่ยเพราะคนเขาจะเล่น เขาก็จะต้องเอาเรื่องแน่ ถ้ารู้อยู่แล้วทั้งที่รู้รู้อยู่แล้วนี่นะแล้วคนที่เป็นกกตนี่เป็นผู้มีความรู้ผู้ทรงคุณวุฒิเนี่ย แล้วมาทำอย่างนี้เนี่ยนะผมว่าไม่ได้ อันนี้เขาก็เล่าให้ฟังเอาละผมมาช่องสิบสามสยามไทยมาออกรายการนี้ผมก็เป็นมวลมหาประชาชน
ค่ะ
แต่ว่าผมเล่าให้ฟังว่าผมก็ไม่ได้อยู่เฉยๆ ผมก็ต้องฟังทั้งสองฝ่ายทีวีผมก็ดูทั้งของ สองฝ่ายนะครับผมดูทั้งสองฝ่าย
ค่ะ ค่ะ
ก็ ไอ้ความเป็นธรรมอ่ะ มันไม่รู้จะให้ยังไงถ้าพูดอย่างนี้อีกฝ่ายว่าไม่เป็นธรรม แต่พูดอีกอย่างอีกฝ่ายว่าไม่เป็นธรรมมันความเป็นธรรมอยู่ที่ไหนมันมันหายากนะความเป็นธรรม
ค่ะ
อยู่อยู่ที่ความถูกต้องณวันนี้เนี่ยเวลาเราพูดเนี่ยเราเราไม่ได้พูดว่าฝ่ายไหนละ เราพูดว่าฝ่ายถูกต้องกับฝ่ายไม่ถูกต้องฝ่ายผิดกับฝ่ายถูกแล้วไอ้ผิดนี่ก็เขาก็ว่าเขาผิดเขาฝ่ายนี้ผิดไอ้ฝ่ายนี้ก็ว่าฝ่ายนู้นผิดก็เอาข้อเท็จจริงมาว่ากันเอาหลักธรรม แล้วก็เอาศีลธรรมเอากฎหมายมาเป็นตัวกลาง แล้วอันไหนที่มันอยู่เลี่ยงกฎหมายไปอันไหนที่เลี่ยง ศีลธรรมไปอันนั้นถือว่าผิด ผมก็ตัดสินใจของผมเดิมนี่ผมเป็นกลางๆผมก็อยู่เฉยๆผมก็พยายามฟังไปเรื่อยฟังไปเรื่อยฟังไปเรื่อย อย่างเดี๋ยวผมจะพูดเรื่องจำนำข้าวให้ฟังผมก็ฟังเรื่องจำนำข้าวผมอยู่กับชาวนามาเกือบสี่สิบปีเกือบสี่สิบผมรู้ ว่าชาวนาเนี่ยมีความคิดยังไงมีความรู้สึกยังไง
ค่ะ ค่ะ
นิสัยชาวนาว่าความคิดชาวนาเป็นไงผมรู้เพราะผมเป็นคนส่งน้ำให้ชาวนาอยู่นะครับ อันนี้เรื่อง เรื่อง การเลือกตั้งนะเรื่องการเลือกตั้งก็คงจะสรุปได้อย่างนี้นะครับเดี๋ยวประชาชนผู้ฟังก็อาจจะมีความคิดเห็น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ร่วมด้วยหรือความคิดเห็นต่างท่านก็ช่วยออกความเห็นมาแล้วกันแต่
ค่ะ
ผมในส่วนที่ผมอยู่ในอีกซีกหนึ่งของประชาชนที่อาจจะไม่ได้ อยู่ในใกล้ชิดกับผู้ฟังทั้งหมดนะ
ค่ะ
ก็มาพูดอย่างนี้นะครับ
ค่ะ และในส่วนของวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ค่ะอาจารย์ วันที่ทางกำนันได้ประกาศเลยว่าจะชัตดาวน์กรุงเทพในวันที่ สิบสาม นี่อาจารย์มีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
เออ เขาว่า เจ็ดสิบวันได้อย่างเนี่ยเกือบเจ็ดสิบวันได้แล้วมั้ง
ค่ะ
หกสิบกว่าสองเดือนกว่าแล้วเนี่ย ตามจริงเรื่องนี้มันตั้งค้ามาตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ การเดินทางไกลของคุณชัยวัฒน์นะมันไม่ใช่เริ่มจะนับว่าเจ็ดสิบวันของกปปตไม่ได้
ค่ะ กกปสค่ะ
คือ เอ่อเรื่อง สืบเนื่องนะถ้าเราพูดถึงเรื่องสืบเนื่องมันยาวนานมามากแล้วตั้งแต่คุณชัยวัฒน์กลุ่มคำมาธิปไตยอะไรพวกนี้นะเดินทางไกลจน
ค่ะ
จากศรีสะเกษมาบุรีรัมย์มาลำตะคองจนถึงสนามหลวงนะครับแล้วก็มาอยู่กันพักหนึ่งก็มาพูดเรื่องเดียวกับที่เขาพูดอยู่แล้วตรงวันนี้นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็มาเรื่องเสให้พอมาเรื่องเสให้แล้ว ก็มาเรื่องของเอ่อ สวนลุมกลุ่มกองทัพธรรมที่ร่วมอยู่ด้วยที่มีผล นะแล้วก็จนมาถึง เนี่ยคป
กปปส
กปปสเนี่ย
ค่ะ
นั่นจริงมันมันเริ่มมาตั้งแต่นั่นแล้วนะครับมันก็เรื่องเดียวกันนั่นแหละแต่ว่าเพิ่งมาเข้มข้นในตอนหลัง ผมเห็นว่า ตอนที่คุณชัยวัฒน์ไปเริ่มที่สนามหลวงนะ ก็มีคนไปร่วมเยอะนะครับแต่ว่า ยังมีมวลชนไม่มาก แต่ว่ามวลชนที่เห็นด้วยนี่มีมากมากนะฮะไม่ใช่ไม่ไม่มากแต่ไปร่วมนี่ไม่มากเหตุผลมีอยู่อย่างเดียว ที่ผมไปสืบเสาะแล้วก็คุยกัน ที่ เขาบอกว่าชาวบ้านเขาจะพูดในลักษณะว่าจุดไม่ติดจุดไม่ติด แล้วผมก็ถามถามแล้วจุดไม่ติดแล้วเราเห็นด้วยไหมบอกเห็นด้วยแล้วทำไมไม่ไป มันคนมันน้อยมันมีส่วนร่วมน้อยแล้วก็ไม่รู้จะไปแล้วจะโดนในนู่นโดนในนี่หรือเปล่าคนแค่นี้จะไหวเลออะไรอย่างเงี้ยพูดอยู่อย่างเนี้ยนะ
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่อะนะเห็นด้วยมากเลยมากเลยเหมือนกับเวลานี้แหละคล้ายๆกับเวลานี้
ค่ะ
แต่อาจจะน้อยกว่าเวลานี้ ไม่มากอะ ที่คนเห็นด้วยนะแต่ออกมาเนี่ย
ค่ะ
หยิบมือเดียวจะมากตอนที่เสให้ที่สนามม้านะแต่ตอนนั้นวันนั้นอาจจะยุทธวิธีอาจจะ มัน เร่งรัดไปหน่อยหนึ่งอาจจะ ตั้งฝ่ายตอนตั้งรับเนี่ยเขาตั้งรับได้ดีไง ผมว่าเรื่องเสให้เนี่ยผมผมอยากจะพูดนิดหนึ่ง
ค่ะ เชิญค่ะ
มีคนก็บอก ในทางพูดในทางไม่ดีแต่ผมพยายามอธิบายแล้วเขาเข้าใจแล้วตอนนี้เขาเข้าใจ ถ้าไม่มีเรื่องเสให้เนี่ยณวันนี้นะณวันนี้ไม่มีบทเรียนอันนั้นมาเป็นครูเนี่ย ผมว่า ทำยาก บทเรียนของเสให้นี่ผมผมในแนวคิดของผมถือว่าเป็นกระบวนการ ตัวอย่างกระบวนการครูเลยเหมือนเหมือนเป็นครูเลยนะ ที่เสให้ทำไม่ใช่เสียเปล่านะ มันมันมันแสดงพลังออกมาว่าให้เห็นว่าคนมี ความคิดเห็นแบบนี้เยอะมากแล้วก็แต่ว่าอาจจะยุทธวิธีอาจจะไม่
แตกต่างกัน
แตกต่างกันไปอาจจะ
ค่ะ
ล้มเหลวไป
ค่ะ
แต่ว่า
ถือได้ว่าเป็นรูปแบบ
ว่าเป็นรูปแบบเลยแล้วก็เป็น ตัวที่จะทำให้เป็นครูที่ทำให้
เป็นตัวอย่าง
ไปคิดวิธีไงไปคิดวิธีว่าวิธีเนี้ยมันไม่ได้แล้ว
ค่ะ เพื่อพัฒนา ค่ะ
ที่เสียให้ทำไม่ได้
ค่ะ
แต่ว่าความคิดที่จะทำแบบเสียให้คิดเนี่ย มันยังมีอยู่ ยังไม่หายไปไหน
ค่ะ
แต่ยุทธวิธีต้องเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
แล้วก็มีประชาธิปัตย์ก็ไปขายความจริงไปเรื่อยไปเรื่อยตอนที่เขาขายความจริงผมก็ดูบ้างไม่ดูบ้างแต่ผมก็ไปดูแล้วเอ๊ะ มันจะถึงจุดไหนว่ามีคนสงสัยอะว่ามันจะไปถึงจุดไหนณวันนี้พอ
ค่ะ
ถึงจุดที่ประชาธิปัตย์เขาบอกว่าถ้ามีการ มีพระราชบัญญัติ ล้างล้างผิดล้างผิดเมื่อไหร่นะ เขาจะสู้สุดชีวิตทั้งในและนอกสภาใช่ไหม
ค่ะค่ะ
ผมก็เฝ้าดูว่าเออ นี่เขาแก้ไขแล้วเนี่ยที่เขาลักหลับไปนะ เขาจะเอาไหม ปรากฏว่า จริงเอาจริง ทีนี้เอาจริงก็มีกดดันว่าประชาธิปัตย์ เอาจริงในสภา
ค่ะ
ผมก็ไม่เข้าใจตอนนั้นเอาจริงเข้าในสภาปุ๊บ ถ้าเล่นกันในสภาเนี่ยเหมือนมีคนเขาบอกว่าเหมือนสร้างความชอบธรรมให้เขาไปเสริมให้เขามีความชอบธรรมมากขึ้น ทีนี้เราเนี่ยอาจจะทำไม่ทันผมก็อาจจะทำไม่ทันนะผมผมยอมรับ แต่พอมาคิดอีกที ไม่มีอยู่ในสภาตอนนั้นเหตุผลที่จะออกมาพูดกันนอกสภานี่ไม่เพียงพอแล้วก็ไม่เห็นอะไรที่มันเป็นรูปมาทำชัดเจนที่จะเป็น ชี้ความผิดให้ทางฝ่าย ที่แก้ไขรัฐธรรมนูญนะครับ ผมว่า มันเป็นคุณูปการทั้งของเสให้และเป็นคุณูปการทั้งของประชาธิปัตย์ที่ยังอยู่ในสภาโดยไม่ลาออกมาตามเสียงเชียร์นะ
ค่ะ
ตอนแรกนี่ผมก็ด่านะว่าทำไมไม่ลาออกมา
ค่ะ
อะไรแบบนี้ไปสร้างความชอบธรรม
ค่ะ
แต่ณวันนี้ผมเข้าใจครับผมเข้าใจแล้วว่าเขาอยู่ในสภาเนี่ย สามารถที่จะทำให้เห็นให้ประชาชนได้เข้าใจไม่งั้นมันจะเป็นสีเทาอธิบายยากนะอธิบายมาอธิบายยากมากๆที่จะให้ฝ่ายตรงข้ามเขามีความผิดอย่างไรอย่างไรเนี่ย พอประชาธิปัตย์ยังอยู่ในสภาสู้ในสภาต่อนี่ความผิดไอ้พวกนั้นมันจะออกมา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 โอ้โหจริงตามที่ประชาธิปัตย์ว่าแต่ว่าเขาไม่อธิบายว่าเดี๋ยวผมเขาก็คงไม่เข้าใจแล้วแต่ว่าผลมันได้โดยบังเอิญหรือว่าโดยความตั้งใจเขาไม่รู้